เรามาที่สระว่ายน้ำคุณหมิวนำมาหน่อยฮะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เดินชมโรงแรม
นี่คือช่วงห้องอาหาร
ค่ะ จริงๆก็เป็นเหมือนกับสันทนาการทั่วไปอะแต่ส่วนมากคนจะทานที่ส่วนฝั่งนู้นมากกว่าแล้ว
อ่า
อ๋ออันนี้ส่วนกลาง
แต่ ส่วนกลางก็ได้ตรงนั้นส่วนมากเพราะตรงนั้นมันทั้งลมเวลาเปิดหน้าต่างทุกบานลมมันโกรกมากแล้ว
ตรงนู้นส่วนมาก ไปกันไปดูส่วนมากกัน
นี่ผมมีคำถามนิด
ก็
ครับ
นึงครับคุณหมิวครับ
ครับ
ตอบตรงคำถามไหมเนี่ย
กฎเกณฑ์ของคุณน่ะมันเยอะแยะมากมายเหลือเกินกับการเล่นน้ำเด็กต่ำกว่า18 ปีต้องอยู่ในความควบคุมของผู้ปกครอง
เป็นกฎหมายหรือเปล่าพี่
ต่ำกว่า 18
เป็น 8 ปีหรือ18คือยังไง17นี่เราก็แลกมากแล้วนะ
สระแล้วสระก็ไม่ได้ลึกอะไรนักหนาด้วยนะ
คุณต้องให้ 18เลยเหรอ
คือ มันเป็นมาตรการป่ะ
ฉันเพื่อความปลอดภัยฉันไม่หายใครเป็นไรที่นี่ไง
อ๋อไม่มีใครเป็นอะไรที่นี่แน่นอน
อันนี้พี่หมิวออกแบบเองทั้งหมดเลยไหมพี่
อันนี้คือหลังแรกที่มาตั้งแต่ลูกเด็กๆเล็กๆเขาก็มาที่นี่กันมาเล่นสระว่ายน้ำมาอะไรกันอันนี้คือหลังแรก
ฮะ เออ
ต่อไปเป็นหลังที่งอกเงยขึ้นมาเรื่อยๆ
อีกสองหลังค่ะ
ถ้าตกแต่งเองอ่ะก็ถือว่าเก่งมากนะ ถูกไหม
บรรยากาศได้นะ
พี่ห
ผมชอบ
มิวจบ อะไรมาโทษที
interior แต่จริงๆแล้ว มันคือความชอบและสไตล์มากกว่าเพราะครูอาจจะโมโหก็ได้กับการแต่งแบบไม่เข้ากันแบบของพี่
แต่มันก็เป็นสไตล์เราไงใช่ไหม
<laughs> ใช่เพราะจริงๆใช่อะไรเงี้ยแต่อันนี้เราแบบว่า
อ๋อหมายความว่าจริงๆเขาอาจจะมีธีมที่จะต้องไปอย่างนี้แต่ของเรา เขาชื่อโรงแรมอะไรนะ
แกงโฮ
โรงแรมแกงโฮะ
เพื่อนๆกูเรียก
ใช่
ใส่ทุกอย่างที่เราชอบ
ใช่ที่เราชอบ
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
อันนี้เป็นแบบงานดีไซน์แบบไม่มีที่ไหนอ่ะ
อันไหนอะ
เนี่ยทุกอันเลย
อันนี้
พี่วิลลี่มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวจะถามเรื่องคู่จิ้นนิดนึงสมัยก่อนที่ว่าแฟนๆเขาบอกว่าเขาลุ้นให้เป็นแฟนกันเนี่ย
คู่จิ้นผมเล่นกับเขาเยอะมาก
เขาลุ้นถึงขนาดว่าให้เป็นแฟนกันไหม
แทบจะทุกเรื่อง เขาต้องให้เป็นแฟนเราต่างฝ่ายต่างมีแฟนข้างนอกก็ไม่ได้นะต้องไม่มีสมัยก่อนนะต้องเป็นอย่างนี้
ต้องแอบใช่ไหม
ต้องแอบ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วคบกันไหมตอนนั้นคบกันไหม
โอ้ยคบกันเลยคบกันแบบ
จริงดิเอาจริงดิเอา
เอ้าเล่นเล่นออกทีวีเล่นเลยคบเลย
ไม่ใช่สิ
อุ้ยรุ่นนี้
อะไรเดี๋ยวก่อน
เล่นไว้ก่อนคบเลยไม่งั้นการแสดงมันไม่ถึงต้องเป็นแฟน
แต่
ชอบไหมชอบไหมอันนี้
เดี๋ยวที่วิลลี่เอาจริงๆดิ
อะไรวะ
ไม่เป็นคู่จิ้นเพราะว่าหนึ่งคือเล่นหนัง
เล่นด้วยกันเยอะ
แล้วก็มาพี่ไก่เล่นละครแล้วก็ละครกับหมิวแล้วก็ละครกับหมิวแล้วก็ละครกับหมิว
เออ แล้ว เขาถามช่วงไหนนะช่วงคู่จิ้นใช่ไหม
ใช่คือพูดตรงนะ
กัน
อ๋อ
เราไม่มีอะไรจะปิดหรอกนะแต่แปะก๊วยมีให้ไหม ทำอะไรไม่ได้
ออกมาจากวงการบันเทิงนานหรือยัง
มานานแล้ว
ไม่คือย้อนไปไกลไงใช่ไหมเออ
อ๋อย้อนไปไกลขนาดนั้น
ย้อนกลับไปโอ
โอเคก็คือตอน้ที่เธอถือถุงโชคชัยใส่รองเท้า
ถึงต้องใช่
ใช่ใช่แล้วรถตู้มารับเอามาถ่ายแบบอันนั้นอ่ะ
มาถ่ายแบบอะเหรอ ใช่ไหมถ้าหน้าไม่หล่อไม่น่ารักนะ
ใช่อันนี้ก็จำได้ ไม่นะอันนี้จำได้หมดเลยอะ
คืออะไรถุงอะไรคืออะไร
สมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีรถเราไม่มีอะไรแล้ว
ถุงกระดาษ
ทุกคนก็จะมีใช่ทุกคนก็จะมีกระเป๋าทุกคนก็ต้องทำตัวให้ดูดีมีกระเป๋าที่มันเรียบร้อยอ่ะแต่คนนี้ใส่ถุงแบบถุงกระดาษอะ
เราก็เพิ่งเข้าวงการ เราก็ถ่ายแบบ ถุงโชคดีอะรองเท้า
ถุงชก
เฮ้ยถุงสีน้ำตาลอะไรเงี้ยเหรอ
เขาบอก
ถุงอะไรอะไรถุงยี่ยี่มาเพื่อมาถ่ายแบบอะ
เออเออเออ ที่ข้างหลังมีตารางหมากรุกกันเหรอหมากฮอตกันเหรอเออ
ใช่อันนั้นเลยอันนั้นเลยเขาบอกว่าติดรองเท้าดำมาด้วยนะเพราะไม่รู้จะมีไซส์วิลลี่หรือเปล่าอ่ะก็เอาหยิบถุงใส่ถุงแล้วก็ยืนที่ปากซอย
ใส่ถุง
รอรถ
รอรถตู้มารับ ใส่เกงขาสั้นเสื้อยืด
แล้วก็เห็นบอกว่าพอความที่พี่เป็นเล่นกันเยอะๆเนี่ยเป็นคู่ขวัญคู่จิ้นอะไรของพี่เนี่ย
อ่า
มีตอนที่พี่จะเริ่มคบกับพี่วินหลีเอ้ยพี่เยนหลี
วิลลี่คืออะไร
พี่
วิลลี่
รวม
พี่เยนหลี
เยอะหลีกับวิลลี่
รวมกันรวม
รวมกันเป็นวิลลี่
พี่เยนหลี
กัน
แฟนคลับก็ทัวร์ลงอีกหาว่าพี่เยนหลีเป็นมือที่สามของพี่
โอ้โหทัวร์ลง
ฉัน
ซื้อของก็แพง รีบเข้าตลาดแล้วก็รีบไปบิวก็บอกว่าเออฉันไม่เกี่ยวนะฉันไม่เกี่ยวนะฉันไม่เกี่ยวนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะด้วยความที่เขาเห็นงานด้วยกันเยอะสนิทกันมากทำงานแล้วก็คบรู้จักกันมาเนี่ย30
ฉันไม่เกี่ยวนะ
กว่าปีแล้วอ่ะพอประกาศเท่านั้นแหละโอ้โหทัวร์ลง
โอ้ยอกหัก โกรธ
ชาวบ้านรับไม่ได้วิลลี่ ไม่น่าเลยอ่ะวิลลี่แล้วก็ไป
นะ
แต่ถ้าของอย่างนี้ไม่ขายไม่ขาย
เฮ้ยจริงเหรอ
เจอในตลาดก็มี
เขาดูละครเหรอ
ช่วงแรกๆเขาดูมาว่าไม่เอาไม่เอาไปร้านอื่นเลยค่ะ
คือต้องบอกว่าคนเด็กๆดูยุคนี้อาจจะไม่เข้าใจนะ
เขาไม่เข้าใจ
เดี๋ยวนี้
แต่
จริงๆนะ
ทุกคนแต่งงาน
ยุคนั้นนะเขาชอบจริงๆเขาชอบเวลาเขาชอบดาราเป็นนะเขาจะชอบเป็นคนๆเลย
ต้อง เก็บตัว เมื่อก่อนนักข่าวยังมาอาเสยใช่ไหม
อาเซย
เรียกอะไรนะบิงบิลลี่
นี่ไงนี่ไงเคยอาบิงดี้
บิงลี่บิงลี่บิงลี่
อาบิงดี้อาหมิวอาหมิวถ่ายรูป
ถ่ายคู่สร้างคู่สม1 2 3 4
นี่อาบิงดี้อาหมิว
อย่างเงี้ย
อ๋อถ้าถ่ายต้อง
ถ่ายรูป
อ่ะ
โอเค
อย่างนี้
เดินเอาไปถ่าย
โอเคแล้วมาแล้ว
แล้วถ้ามีท่าอื่นไหมท่าอื่นมีไหม
ต่อ
มีอันนี้มีอันหนึ่ง
ท่าอื่น ซ้อนมอเตอร์ไซค์มีไหม
อาบิงดี้อาบิงดี้
อ่ะบิงลี่บิงลี่
ดีมากดีมาก
แสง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 
แสงมองว่าอาบิงดี้ชายคางอาบิงดี้ชายคางอาบิงดี้ชายคาง
อ่ะบิลลี่บิลลี่
เคยค่ะ
อาบิงดี้ชายคางอาบิงดี้ชายคางหมิวจะเคยชายคางตัวเองทำไม ก็ไม่รู้ไง
วะเมื่อก่อน
อาโซยเนี่ย เป็นตากล้องคู่สร้างคู่สม
ไม่อยู่แล้ว
ใช่
ที่นี่อากาศดีมากเลยอยากนอนมีห้องนอนไหมอยากมี
มีจ้ะ 10 ห้อง
พาไปห้องนอนหน่อยได้ไหมฮะ
เล่นมั่ง
คุณอยากจะโชว์ห้องไหนผมอยากจะแบบว่าพวกเราจะไปนอนพักกันสักนิดหนึ่งครับ
ได้ อ่ะห้องนี้ก็ได้ ได้ค่ะได้ค่ะเชิญ
ห้อง
เห็นบอกว่าห้องนี้วิวสวยที่สุดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เรื่องของความสวยงามสิ่งที่จะเกิดขึ้นในห้องนี้มีแต่ความสวยงาม
ของน้องทำอยู่คนเดียว
โอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆ โอ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
คุณหัวลุกเลย
ชนตู้ ชนตู้ ไอ้ถึงขั้นชนตู้กันเลยทีเดียว
ดีดีครับ
นึกว่า
เขาบอกถึงเรื่องของความสวยงามมาพอเข้ามาปุ๊บตกใจเลยว่า
พี่สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
ชนตู้
สวัสดีครับ
ป๋าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเลยชนตุ้ยเหรอเมื่อกี้
อ๋อ
ชนเลย
ครับ
นี่มา
ชนตู้
คือเขาก็กลัว
ไม่ได้หกคอล้มลงนะหลังก็เพิ่งหั มา
เราถึงได้บอกว่าถอดรองเท้าเถอะเพราะกลัวลื่น ตกใจดีนะถอดรองเท้าชนตู้เลย
นางตัวโยนเลยนะตัวโยน
อ่ะแล้วคุณมาทำอะไรเนี่ย
ดิฉันมารออยู่5 เดือนแล้วยังไม่มีใครขึ้นมาเลยเนี่ย
อ๋อนี่คุณเป็นแขกเซอร์ไพรส์เขาเห
สิงอยู่ตรงเนี้ย
ใช
รอ
ฮะ
่
ถามจริงไหมไม่รู้
คุณเป็นเพื่อนสนิทกับท่านทูตจากอังกฤษเหรอครับ
<laughs> อ๋อได้ข่าวว่าเจอ
โอ้ย
ได้ตำแหน่งไปแล้ว
นี่มาเพื่อสิ่งนี้ใช่ไหม
ได้ตำแหน่งทูตไปแล้ว
รับทุก
มาจากอังกฤษเพื่อสิ่งนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับแล้วนะ
โอ้โห
โอ
แต่งเรื่อง
้ ขายห้องก่อนขายห้องก่อนห้องนี้ยังไง
เดี๋ยวก่อนประตูฉันพังหรือเปล่าเนี่ย
ห้องนี้
ประตู
สวยอย่าไหว้
เออ
พังอ่ะ
ทำไมล่ะบ้าเอาขายของห้องนี้ยังไงฮะ
เท่าไหร่
อ่า
เราคิดเป็นตารางเมตรค่ะ
ครับ
ก็คือห้องนี้จริงๆประมาณ47ตารางเมตร
อืม
ฮะ
4,500 อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามาแล้ว
อ๋
อุ้ย
ก็ลด
อ
ไม่แพงโอเคเลย
ได้
แต่ใหญ่มาก
มีวิวทะเลอย่างเงี้ยเหรอ
เออเนี่ยไปดู
อ่า
4,500 เองเหรอ
นี่เนี่ยใช่
ใช่ใช่ก็เธอแหละเป็นคนบอกฉัน
มีห้อง
ครับ
บอกว่าทำรีสอร์ทเนี่ยส่งลูกเรียนอังกฤษได้เลย
ก็เลยท
อันนี้ก็เขาก็ทำ
ฉันก็ทำ
เขาก็ทำ
เธอ30ห้องฉัน10 ห้อง
10 ห้อง
10 ห้อง
แล้วเป็นไง
ไงอ่ะ
แล้วเป็นไง
แล้วเป็นไง
ก็เนี้ยแหละอยู่แถวเนี้ยแหละ
<laughs> เป็นนวดบอกเป็นนวด
แต่ ไม่ใช่แต่เดี๋ยวก่อนของเขาอะทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทุกสิ่ง
แมนนวล
นั่นไหนซื้อสิ
ทุกชิ้นทุกสิ่งละอันเขาเลือกเองหมด
ำอืม
คือและทุกห้องนี่ไปดูมาแล้วนะนี่ฉันมาตั้งแต่เมื่อวานเลยนะ
บ้า
เธอไม่เห็นฉันเลยเหรอไม่ใช่แต่
จริงเหรอ บ้า
ทุกห้องก็จะเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน
อ่า
อ่
น่ะ
แต่ถามว่าถ้าใครอยากไปเที่ยวบ้านหมิว
า
ครับ
อ่า
มาที่นี่เพราะ
อ่า
มันคือ
ว่าทุกห้องก็จะมี character หมิว
อ่
จริงจริง
อยู่ระหว่าง
ไปต่างๆ
อันนี้เรื่องจริง
ทางอยู่ระหว่างทางตล่อด
ใช
ไอ้วิวทะเล
นี่เดี๋ยวก่อนนี่คุณแขกรับเชิญมุดดูใต้เตียงแล้วมีใครอีก
หมดแล้วหมด
มีใครอีกตรงนี้ก็มีวิว
ครัว
ยังไงฮะ
คุณดูสิฮะคุณ
ห้องน้ำ
ยังไงฮะ
เข้าไปแล้วคุณไม่ได้อยากอาบน้ำอย่างเดียวห้องเขาเป็นยังไง
อ่ะเหรอ
มีอ่างนะ
อุ้ยแต่ห้องน้ำมันดูแบบเฮ้ย
ไม่มีใครใช่ไหม
ดูแกรนมากเลยอะเป็นหินอ่อน
ว้าว
เนี่ยสามารถแบบว่าเปิดฮัลโหลได้ด้วยนะ
ฮัลโหลใครฮะ
ห้องข้างๆหน้าตาหล่อก็เปิดได้เลยหน้าต่าง
เปิดเลย
Welcome welcome
แล้วเราก็อาบตรงนี้เลย
ถ้าหน้าตาดีหน้าตาดีก็แบบว่า
ใช่ หน้าตาดี
อาบน้ำโชว์เลยก็มาสิคะอย่างนี้ไหม
อุ้ย
อุ้ย
เราเห็นห้องน้ำเขาสวยอย่างนี้แล้วเราอยากเอาอะไรมามอบให้เขาจังเลยพี่
อะไรคะ
เราต้องเลือกของที่เหมาะกับห้องน้ำสิพี่
ของที่ดีและดูแลห้องน้ำเขาให้อยู่เหมือนเดิมเลยนะ
สบาย สบายเชิญทางนี้เชิญทางนี้
อะไรอะอะไรอะ
เชิญทางนี้ฮะวันนี้ผมมีของมามอบให้ฮะผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างห้องน้ำ Magic Clean Active สูตรอัปเกรดที่มี Double Active อย่างพวกคราบน้ำคราบสบู่คราบลื่นคราบในสุขภัณฑ์ที่เราเจอแบบประจำเนี่ยนะครับตัวนี้จะช่วยขจัดปัญหาได้สบายเลยทีเดียวและที่สำคัญครับมีกลิ่นหอมไม่ฉุนเพราะเขาไม่มีกรดไฮโดรคลอริกล้างบ่อยๆได้สบายมากไม่กัดกร่อนให้พื้นห้องน้ำพังอย่างแน่นอน
แล้วเขาก็มีแบบ refill ด้วยนะครับสามารถเอา refill นี้ไปเติมขวดเดิมที่เรามีอยู่แล้วก็ได้สะดวกและคุ้มค่ามากๆนะครับ Clean Good กลิ่น Good ห้องน้ำ Good ต้อง Magic Clean Active สูตรอัปเกรดสบายทั้งคนล้างสะอาดฟิน กลิ่น Feel Good
ใครสนใจนะครับไปหาซื้อได้นะครับตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปวันนี้มอบให้กับพี่หมิวไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
เหมือนได้รางวัลเลยอ่ะ
เหมือนได้รางวัลก็
อยู่บนเวที
คุณชอบอยู่แล้วของแบบนี้คุณชอบความสะอาดเพราะฉะนั้น
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อันนี้ช่วยคุณได้อย่าง
อ๋อนึกว่า
ฮะ
แน่นอน
คุณจะว่าฉันชอบของฟรี
ยังไม่พอแค่นี้เดี๋ยวมีมอบให้อีกเยอะเลยที
มี
โอเค
เดียว
วันนี้แจกกันแหลก
ค่ะ
ครับ
รับ
ลานเลย
ผม
นะคะล่ะ
ทั้งวันอ่ะวันนี้รับ
ทีเดียวครับผม
หิว
หิวแล้วพี่
ลงข้างล่าง
ไปนั่งคุยกันข้างล่างดีกว่าแหม่มเนี่ยเรื่องของกินนะเขาเตรียมไว้เสมอแล้ว
ดี
ตีท้ายครัว